สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ว่าสิลงไปขวัดมันแก้วครับ ทางผ่านครับ เป็นผลไม้ ตามฤดูกาลครับ ทางบ้านสิเอิ้นว่าหมากหวดครับทางภาคอีสานทางนี้ ทางอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหมากอีหยังครับ อ่า สิเป็นรสชาติฝาดๆหวานๆครับ ต้นนี้เพิ่นมาก่อนหมู่เพิ่นก็เลยสุกแล้ว ต้นอื่นยังบ่ทันสุกปานใดครับ หลายครับ เต็มเบิดริมฝั่งโขงครับจังหน่อยครับ หมากเต็มเบิด อ่าสิมีสรรพคุณทางยานำครับสิเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้ครับ สิออกรสฝาดๆท้องไส้ก็สิดีครับ กินหลายบ่เป็นหยังครับพวกนี้ สิไปทางขับถ่ายยากพู้นแหละคันกินหลายโพด สิบ่เจ็บท้องท้องสิบ่เสียครับ เอาตอนนี้แมนลงมาแน่ละครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจักหน่อย อันนี้ต้นมันดกขนาดครับ หลายครับ มื้อนี้มากับลูกสาวครับวันอาทิตย์ครับหยุดโรงเรียนพอดี เอา แมนลงแล้วครับวังหัน อันนี้ครับ ดกดกครับตัวดำๆแห้งๆครับสีหวานครับถ้าแดงๆจังหน่อยยังสีฝาดอยู่น้อยหนึ่ง เอาสิเอาซ้ำนี่ก็พ่อให้ผู้อื่นเพิ่นกินน้ำแน่ ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วล่ะ นี่ครับต้นเพิ่น ต้นใหญ่ครับ มันมันหลายต้นมันแตกเป็นภูมิขึ้นเต็มเบิด เอาขอบคุณด้วยครับเด้อถูกกำลังใจครับถูกการติดตาม เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้า สวัสดีครับ